H.H.Homles หมอปีศาจโรงแรมเชือด โรงแรมอาจเป็นสถานที่พักผ่อนชั่วคราวสำหรับทริปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจในต่างถิ่นสำหรับเราทุกคน แต่สำหรับบางโรงแรมมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเหล่าแขกชายหญิงที่ได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจ แต่มันกลับถูกสร้างขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์แอบแฝงที่ชั่วร้ายและเลวทรามต่ำช้า อาจจะมีตั้งแต่ลักทรัพย์หรือจี้ปล้นแขกผู้เข้าพัก รวมไปถึงการก่ออาชญากรรมแบบอื่นๆ อาทิเช่น กักขังเหยื่อที่ได้เข้ามาพักเพื่อทรมานหรือขืนใจ แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มันกลับโหดเหี้ยมและวิปริตมากไปกว่านั้น เพราะผู้ที่สร้างโรงแรมแห่งนี้ มันคือฆาตกรต่อเนื่องที่มีจิตใจโหดเหี้ยม วิปริต และที่มันได้สร้างโรงแรมนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่มันนั้นจะได้ก่อเหตุฆาตกรรมเหล่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ได้เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งนี้ และชื่อเสียงเรียงนามของมันผู้นี้ก็คือ H.H. Holmes H.H. Holmes หรือชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือ Herman Webster Mudgett ชายผู้ที่ถูกขนานนามในภายหลังว่า หมอปีศาจ ชายผู้นี้มีประวัติอันดำมืดหลายอย่าง โฮมคือนักธุรกิจที่ประกอบอาชีพค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือเภสัชกร รวมไปจนถึงเป็นนักต้มตุ๋นด้วย โฮมได้มีการแต่งงานถึง2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการแต่งงานซ้อน โดยเขานั้นมีโลก2 ใบ แต่การใช้ชีวิตคู่ของเขากลับไม่ประสบความสำเร็จหรือราบรื่นแต่อย่างใด โฮมนั้นมีธุรกิจร้านขายยาเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นแหล่งรายได้ชั้นดีของเขา ทำให้เขานั้นมีเงินทุนหนาพอที่จะได้สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ที่มากไปกว่านั้น สิ่งนั้นก็คือ เขาได้ลงทุนสร้างโรงแรมขึ้นมาแห่งหนึ่งในเมืองชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าโรงแรมแห่งนี้มันได้ถูกเขียนแบบแปลนขึ้นโดยตัวของโฮมเอง ซึ่งทุกส่วนของโรงแรมแห่งนี้ต่างก็ถูกออกแบบให้เหมาะสมต่อการฆาตกรรมเหยื่อ หรือผู้ที่ได้เข้ามาพัก โดยได้มีการสร้างทางเดินที่สลับซับซ้อน ทั้งยังมีห้องลับและห้องใต้ดินอีกเป็นจำนวนไม่น้อย เพื่อใช้เก็บอุปกรณ์ในการฆาตกรรมสุดวิปริตของเขา เพราะโฮมได้หมายมั่นที่จะใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นลานสังหารเพื่อตอบสนองความอยากในการฆ่าของเขา โฮมต้องใช้ความอดทนสูงเพื่อเฝ้ารอให้เหล่าช่างสร้างโรงแรมแห่งนี้ให้เสร็จดังสมอารมณ์หมาย เพราะโฮมมักจะมีภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงินอยู่บ่อยครั้ง จึงเป็นเหตุให้เขาต้องเปลี่ยนชุดช่างที่มาก่อสร้างตึกแห่งนี้อยู่เป็นประจำ แต่นั่นมันกลับเป็นผลดีสำหรับเขา เพราะนั่นก็ทำให้ไม่มีใครเกิดความสงสัยในสิ่งที่เขากำลังสร้างขึ้นมานี้ เพราะไม่มีเวลาอยู่กับสิ่งก่อสร้างนี้หรืออาคารหลังนี้ได้นานเกินไป และในเมื่อช่วงเวลาล่วงเลยผ่านพ้นไป โรงแรมเชือดแห่งนี้มันก็ได้ถูกสร้างขึ้นจนเสร็จสมบูรณ์ และมันก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการต้อนรับเหล่าบรรดาเหยื่อดวงกุดทั้งหลายที่ได้หลวมตัวย่างก้าวเข้ามาใช้บริการที่โรงแรมเชือดแห่งนี้ โรงแรมเชือดได้เปิดให้บริการในปีคริสตศักราช 1892 แน่นอนว่ามีผู้คนเข้ามาใช้บริการห้องพักของโรงแรมแห่งนี้เป็นจำนวนไม่น้อย และพวกเขาหลายคนก็ต้องผ่านพบกับชะตากรรมที่แทบไม่ต่างกัน เพราะแขกผู้เข้าพักแต่ละคนต่างก็มักจะถูกฆาตกรรมโดยวิธีสุดโหดเหี้ยมและวิปริต โดยโฮมนั้นมักจะเน้นไปที่เด็กและผู้หญิง ส่วนมากเหยื่อฆาตกรรมที่เข้ามาพักที่นี่มักจะถูกรมแก๊สพิษให้หลับหรือหมดสติไปก่อน ก่อนที่โฮมนั้นจะลากร่างของเหยื่อเหล่านั้นลงไปยังห้องลับที่เป็นห้องชำแหละอยู่ในชั้นใต้ดิน และหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการชำแหละร่างนั้นอย่างอภิรมย์ด้วยการแยกชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่เขาจะนำชิ้นส่วนต่างๆของเหยื่อเหล่านั้นไปทำลายด้วยการละลายในน้ำกรด ว่ากันว่ามีเหยื่อหลายรายที่ถูกกักขังและได้ถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมจนพวกเขาต้องตายลงไป แน่นอนว่าโฮมมักจะเก็บของที่ระลึกจากเหยื่อที่เป็นเพศหญิงของเขานั้นไว้เสมอ เขามักจะเก็บส่วนหัวกะโหลกของผู้หญิงเหล่านั้นเอาไว้ และได้เรียงกะโหลกเหล่านั้นเอาไว้อย่างเป็นระเบียบในห้องเก็บอุปกรณ์หรือห้องเชือดของเขา โฮมจะเฟ้นหาเหยื่อที่ส่วนมากมักจะเป็นคนสันโดษไร้ญาติขาดมิตรทำให้คนเหล่านั้นไม่สามารถตามตัวได้หรือบอกได้ชัดเจนว่าเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมในโรงแรมของโฮมนั้น มีจำนวนมากน้อยเพียงใดหรือเป็นใครกันแน่ เพราะศพของพวกเขาต่างถูกน้ำกรดย่อยสลายไปจนหมดไม่เหลือซากแล้ว ในตอนที่ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมา มีรายงานการแจ้งคนหายเป็นจำนวนมาก ที่ได้เข้าพักใช้บริการในโรงแรมของโฮมทำให้เจ้าหน้าที่บุกเข้ารวบตัวโฮมในทันที จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ โฮมได้ให้การรับสารภาพว่าเขานั้นได้ลงมือสังหารเหยื่อที่เข้าพักในโรงแรมแห่งนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 27 ราย ซึ่งก็มีผู้รอดชีวิตจากการสังหารของเขาหรือพยายามจะสังหารของเขานั้นถึง 6 รายด้วยกัน แต่จากการตรวจสอบหลักฐานต่างๆภายในโรงแรมของเขาหรือในห้องเชือดของโฮมนั้น มันก็ทำให้พบว่ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเหยื่อในการฆาตกรรมของโฮมในโรงแรมแห่งนี้ไม่ได้มีจำนวนเพียงแค่ 27 รายเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเหยื่อทั้งหมดน่าจะมีจำนวนรวม 200 รายได้เลย หลังจากนั้นโฮมก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีในที่สุด ซึ่งโฮมเองก็ได้ใช้ความชาญฉลาดและลิ้นอันพลิ้วไหวของเขาในการสู้คดี แต่ตัวเขาเองนั้นก็ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐาน โฮมถูกตัดสินให้ประหารชีวิตโดยการแขวนคอในปีคริสตศักราช 1896 ในช่วงเวลาที่ใช้ในการประหารโฮมนั้น เชือกที่ผูกที่คอของเขามันแน่นไม่พอทำให้โฮมไม่ได้ตายในทันทีเหมือนกับเหล่านักโทษทั่วไปที่มักจะคอหักตาย แต่สำหรับโฮมนั้นเขาต้องทนทุกข์ทรมานด้วยอาการขาดอากาศหายใจและได้ชักกระตุกเป็นเวลารวม 10 นาทีก่อนที่เขาจะเริ่มแน่นิ่งไป และอีก 5 นาทีต่อมาเขาจึงได้เสียชีวิตลงไป ในส่วนของโรงแรมที่โฮมได้สร้างขึ้นมามันก็ได้ถูกทุบทำลายในภายหลังเพราะลักษณะโครงสร้างของโรงแรมแห่งนี้มันไม่ค่อยได้มาตรฐานอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานฆาตกรใจโฉดผู้สร้างโรงแรมไว้เพื่อเชือดผู้คน H.H. Holmes